สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องปุ้ยปุ้ยทันชนกนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็มีภารกิจนะคะ อยากจะมาทำให้สำเร็จเนาะนั่นก็คือนะคะ มาถ่ายภาพวิวบรรยากาศสวยๆยามเย็นนะคะ ที่เกาะลอยเช่นเคยเนาะรวมถึงนะคะมาไลฟ์สดนะคะ เก็บภาพวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆนะคะ ในช่องทางของแอปแดงด้วยเนาะ เริ่มต้นภารกิจวันนี้นะคะ ก็คือการเตรียมตัวมาที่นี่แหละค่ะเนาะวันนี้นะคะมีผู้ช่วยมาให้กำลังใจแล้วก็ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะ นั่นก็คือหัวหน้านั่นเองนะคะ หัวหน้าเบียร์นะคะ ก็เป็นเพื่อนของปุ้ยนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนเนาะแล้วก็เป็นหัวหน้าชั้นเรียนนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำเนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ช่วยนะคะ ที่ช่วยให้ภารกิจนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ เริ่มต้นภารกิจวันนี้นะคะ ก็คือหาที่ทางในการถ่ายทำวิดีโอนี้แหละค่ะเนาะซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยก็มีของกินนะคะ แล้วก็น้ำมาเยอะแยะมากมายเลยเนาะเผื่อว่าหิวนะคะ ก็จะได้นั่งกินตรงนี้เลยเนาะวันนี้นะคะเราได้วิวนะคะ ได้สถานที่ดีมากๆเลยค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างนะคะกับทุกรอบที่มาเลยเนาะนะคะ มาถึงนะคะ ได้ที่ทางที่เหมาะสมแล้วแล้วก็จะมาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ถ่ายทำวิดีโอกันเลยนะคะ เห็นแบบนี้นี่ก็คือแบบว่าข้างหลังภาพนี่ก็คือร้อนมากๆนะคะพี่ๆแต่ว่าเพื่อพี่ๆทุกคนแล้วนะคะปุ้ยยินดีนะคะทำให้เนาะก็จะได้เก็บภาพวิวบรรยากาศสวยๆนะคะ มาให้ได้รับชมกันเนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้นะก็จะได้เป็นของฝากนะคะรวมถึงนะคะพี่ๆในช่องทางของออนไลน์ด้วยเนาะซึ่งปุ้ยไลฟ์สดไปด้วยก็ถ่ายให้ได้รับชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไปด้วยนะคะ มาหิวใจไปด้วยกันค่ะ
Let's go!
พี่ๆหลายคนนะคะ ก็อาจจะสงสัยใช่ไหมว่าไอ้ที่ปุ้ยพยายามแกะอยู่นี่มันคืออะไรนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญนะคะ ที่หัวหน้านะคะเอามาให้เนาะนี่นะคะ มองมองไปแล้วเหมือนอะไรเอ่ย <laughs> ใช่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นชุดเซตนะคะโซจูเนาะซึ่งก็เป็นของขวัญปีใหม่ของปุ้ยนี่แหละนะคะ แล้วก็ปุ้ยก็แกะประเดิมไปเลยนะคะ พี่ๆเนาะไม่ใช่สายนี้นะคะ แต่ว่าชอบนะคะชอบ <laughs> น่าจะเป็นสายเมาตัวจริงแหละปุ้ยว่าเนาะอันนี้มันก็คือนะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ทำให้งานของปุ้ยไหลลื่น แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็นี่ก็ถือโอกาสโชว์พี่ๆในแอปแดงไปด้วยนะคะ ถึงสิ่งที่ปุ้ยชอบที่สุด <laughs> นะคะ วันนี้นะคะปุ้ยก็จะเอาภาพการทำงานของปุ้ยนะคะ แล้วก็วิวบรรยากาศสวยๆนะคะ มาฝากแค่นี้เลยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครั้งหน้าปุ้ยจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะ ปุ้ยปุ้ย